โอ้ยินดีจับนี้ เปิดประตูก่อนนะกลับมาในใกล้ติด สอง หลุดที่หลุดที่เขา อืม ว่าทีว่าถามพี่น้ำตอบด้วย
ข้างใน M4 เต็มนะ
เออตอนนี้ไม่ได้หรอก
ข้างใน M4 มีนะเบอร์3
สวัสดีครับลุงโอสวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะ
แต่นั่นมัน
ลุงโอ
เอาเลยพี่
ใช้ เบอร์ไม่มีสักอันเลย
อ๋อ
เออลูก
เอาเลย
มีใครเล่นคาไหม
นี่
ไม่เล่นครับไม่เล่น
เบอร์ไม่มีสักอัน
เยอะแยะลูกเนี่ย
เล่นไม่เป็นครับ
เงินนั่นเตียวตา พ่อตา
อ๋ออย่าไปพูดนะเนี่ยช่วยๆพ่อ
ไอ้นั่นตา ดีบด ไม่ได้บอกกับ
โอ้ มันก็ไปโอ้ก็ตัวคนแรกมัน
ไม่รวมกับ
เรา
อิน
เออต้องไปกดไอ้น้องไอ้น้องพูด เออ
ก็
ว่าอะไรดีวะในงานที่ปะ
แสงอาทิตย์อาแสงอาทิตย์
ตรงนี้ของเพียบลุงโอ ลุงโอไปไหนแล้ว มาแต่สวนเหล้าผมพี่น้ำ
น้องอยู่กับเบอร์สอง
ของได้สักคันรถ
อะไรนะพี่
I got supplies.
ตรงนี้ M4 อะไรเยอะแยะมัน
แล้วพี่อยู่ไหนอะ
เนี่ยผมอยู่เนี่ยคนเดียวด้วย
อ๋อคนละจุดคนละจุดโอเค
เมื่อกี้อยู่คนเดียวเนี่ยโดนเพื่อนเบะเพราะอะไรอ่ะซาผิดที่ วิ่งเข้าไปไปจันบานเลย เข้าไปถึงมันนึกว่ามันคนเดียวในห้องมันสองสามคนอยู่ ไม่ต้องตามไปนะ เละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะเลย หล่อตาหล่อใจยิบหายตังทั้งนั้น ใครปล้นผมได้เป็นป๋าเลย
เยอะมากใช่ไหมพี่
แต่เนี่ยอย่างหมอไม่ได้จะกินกัน
เอาตังค์ไหม
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
น้องหายไปไหนนานน้องปอ
มาเรียนพี่
ออกมาเรียนยังเรียนกาญจนาเหรอ
ไม่มาหาลัยละ
อ๋อเรียนที่ไหนเนี่ยน้อง
เรียนมอหาดใหญ่ค่ะ
อ๋อครับ ผมได้นั่งรถกลับนะ
นั่งกันเข็ดตูเลยพี่
<laughs> นั่งเก็ตตู้ ถ้าขับรถเองก็ไกลนะไกลจากสุราษฎร์จากชยาไปนะ
อ๋อคนบ้านเดียวกันเหรอพี่
ค่าน้ำมันแพงพี่
น้องก็อยู่สุราษฎร์ผมอยู่นครเนี่ยก็คนใกล้ๆกันเล่นกัน
อ๋อ อ๋อ
นานแล้วน้องโปนะเราเล่นกันเป็นปีแล้ว
ใช่พี่
ช่วงหลังๆหายไปเลยบล็อกซี่ สาวน้อยสายโหดของเรา
เออตอนนี้ไม่โหละ
หายจากโล จอพับจี
ไปเล่น RV หรือเปล่า
ไม่ได้เล่นเกมพี่
เดี๋ยวเล่นมันก่อน
อ๋อตั้งใจเรียน
มีอยู่เกมเดียว
เออได้เกวนได้เกวน ได้เกวนเลย
เออ
ได้เกวนหนึ่งเกวนไม่เล่น
อ๋อได้แฟนแฟนไม่ให้เล่น
จะคุยโทรศัพท์อะไรบ้างเนาะ
ไม่ไม่แกให้เล่นแกให้เล่น
เออถึงพอเกวนทิ้ง อ๋อนึกว่าพอเกวนทิ้งแล้วมาเล่นเกมแล้วน้องปัว
ไม่ไม่ยังคบกันอยู่ แรงมาก
อ๋อเอาไป แต่ว่าเมื่อก่อนพี่จำได้แต่ว่าเคยพูดน้องเทนไว้พูดว่า
เออพี่ทินพี่ทิน
น้องเทนก็ไม่ได้เล่นเลย ว่าเดี๋ยวพอว่ามันว่างมันก็ไม่เล่นเกม
พี่ทินแกไป เล่นแบบปกติ
อ๋อ
<laughs>
อ๋อเจอกันในเกมเหรอครับ
น้องตีเนี่ย
ไม่อะไม่ได้เจอกันในเกม
กับ
อืมเดี๋ยวมาเจอกัน
อ๋อนึกว่าแฟน ถ้า
เวนเวน
ถ้าพี่คาวบอยเจอในเกม
อืม
อืม เจอกันน้องก็อยู่สุราษฎร์ ไอเนี่ยเราก็คุยเพ้อๆนี่พี่น้ำก็อันนั้นก็ได้เล่นกันน้องก็เรื่อย
คุยอะไรนะพี่คุยจริงจัง
ๆเอาไม่คุยเราก็คุย
<laughs>
หนุกๆคนนี้เล่นไปเพ้อ
เล่นเพอ
ได้เล่นกับเพื่อนบ่อยเพราะอะไรเพื่อน
ๆอ่า
เออ พอเราก็พูดเราก็ให้เกียรติกันในกันเราก็เพื่อนก็อยากชวนไปเล่นนั่นพี่น้ำก็จะว่า
อ่าฮะ
เหมือนเจ๊ว่าอย่าไปเที่ยวพูดลามกใส่ใครอีกนะ
<laughs>
เจ๊แกจัดดอกตรง เลย
อ่า
เจ๊ ก็อยากจะดูใจก็อยากจะดูใจไว้นะพี่น้องนะ
พี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
มันดูพี่เจ้าเอ้ย อ่ะเนี่ยพี่กำลัง มาต่อยมิซูบิชิ เลนโรเวอร์ไป
ทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะ
มันมีการปะทะกันด้านหน้า เนี่ยอยู่ไกลกับเพื่อน เสียมาแล้วว่ามาแล้ว
ไปเข้าวงไปเข้าวง
พวกลือจะเอาอะไรกันบ้าง
เข้าวงกันเถอะ
ไปครับมาครับขึ้นรถครับ
อ๋อมีรถเหรอ
เดี๋ยว ปั๊มยาก่อนผม ครับไหนโลโก้โลโก้อยู่ไหน
ไป ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้น
ขึ้นเลยพี่
โลโก้เบอร์สี่
แล้วขึ้นแล้ว
เบอร์สี่อยู่ไกลมาก
โลโก้เบอร์สี่ เดี๋ยวไปรับจากกิจแล้วกันนะเห็นดูก็ ไหนๆก็ ร่วมแก๊งกันแล้ว บางทีเราไปตายไปเลยก็ไปตายพร้อมกัน
เอาไปไหนอะพี่
นี่ก็หัว เน้นลุดเน้นลุดเน้นลุดครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปรับเบอร์สี่ก่อน ตามที่
อ่ะโอเคโอเค
เออ
พี่น้ำมันเหลือน้อยมากเลยนะ
อ่ะฮะไปกลับทางได้ไหมเนี่ยเออได้อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่
ได้ได้ได้
มาอยู่มาเร็วครับมาเร็วครับ พบกับวินดีเซลครับ เวลดีทินวินดีเซลครับ เดี๋ยวได้ตีเก้าเราไม่ลงไปตรวจรับได้ไหมวะ เต็มตีเก้าวันนี้วันแล้วงั้น ไปข้างบนดีกว่าพี่น้ำนะเราได้เห็นพิกัดเลย
Watch out!
นี่ไงนี่ไง
ลงก่อนลงก่อนลงลงลง ได้ได้ผมได้ อยู่ไหนได้พี่น้ำ
ด้านบน
ใช่ไปคนละพวก ใช่แก๊งในพวก มันนี้มันนี้มันนี้
ไม่ไม่น้องยิงนอกตั้งนานแล้ว
มันนี้ อ๋อครับอ๋อยังโหดเหมือนเดิมน้องพอไม่ต้องห่วง
ไม่ฟลุกเฉยๆพี่
ไอ้ยาโยบยั่วพี่หลวงจง
อืม
น้องรู้จักพี่หลวงจงไหม
เออไม่
นู่นนู่นด้านหน้าหน้าตัวไปชุบได้ไหม นู่นนู่น นู่นไปชุบได้
Watch out!
นู่นนู่น
โอเคพี่
นู่นนู่นไหลไหลไหล
โอเคโอเคผมกำลั
ไปเลยครับยบยบเลยครับ
งดันมันอยู่พี่เดี๋ยวเราแป๊บนึง
ทุกอย่างจิ๋วไปหมด
พอไปชุบแน่
น่าจะไม่เข้าบ้านชุบ เฮ้ยเข้าเว้ยเข้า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 
ดูดังนี้
ตายเลยดึงไม่ได้แล้ว
ตายตาย โอเค ไม่มีโอกาส
มีโอกาสชุบ มันชุบจะเสร็จแล้วมั้งเมื่อกี้
อืม เหมือนไอ้ชุดปลากไว้
นี่เนี่ยกินนี่สูตรอยู่กับมันนี่ ฝั่งไหนวะ
เออ
ด้านบนพี่
เนี่ย พี่น้ำแหละพี่น้ำมา
ถอยมาพี่ถอยมาถอยมา
เดี๋ยว จุบก่อนน้อง เนี่ยน้องปอจุบน้องปอจุบ
โอเคโอเค
หลังหินนี่ด้วยหลังหินนี่ด้วย ไอ้หลังหินนี่ด้วยนะ
หลายตัวเหลือ
Thank you.
หลังหินเนี่ยยิงผมน้อง
เกิน มันอยู่นอกวงนี่ เดี๋ยวมันก็เข้ามา
นั่นวะ
อยู่นอกวง เฮ้ยขอโทษครับรัดคิวใคร
ไม่เป็นไรพี่
<laughs> ยิงสองเม็ดล่วงเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่วยกันยิง
บอก
ดีกว่าตาย
พี่เลยกำลังอัดกันอยู่เมื่อกี้แก้แค้นก่อน
<laughs>
นี่ มันยิงพี่น้องเมื่อกี้มันยิงพี่
อ๋อ โอเคโอเค
เรารวมพลังกัน ยังไม่ได้หยดน้ำมันลูกเรือมันช้าเมื่อกี้
โอ้นู่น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 เต็มเลย
นู่นนู่น นู่น
Watch out!
นี่หลังนี้หลังนี้
อะไรวะ
ไอ้ยาเปียบเปียบเปียบเลย
Help! Mark the location.
เจ้าประจำครับเจ้าประจำครับ
อยู่ไหนอะเจ้าประจำอยู่ไหนอ๋อ
เจ้าประจำครับเจ้าประจำครับ
คานเข้ามาพี่คานเข้ามาผมค้ำให้ผมค้ำให้
นี่ครับราชาลมครับ เจ้าประจำครับสายบูครับ
เอ้า ตั้งรูไม่ได้
นี่เด็กดี
พี่อยู่ตรงหน้า
ไม่น่ามาตาม ตัว
Thank you.
โอ้โหไม่น็อก
ใส่สนามพี่
ผมเดี๋ยวพี่น้ำเดี๋ยวผมก่อนรอผมก่อน อย่าใกล้เดี๋ยวผม
ไม่น็อกได้ไงวะ น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกอีกตัวแล้ว
กี่ตัว
สี่สี่
อ๋ออยู่ครบตี้เลย
ครบตีครบตี เอาไหนอีกล่ะอ๋ออยู่ฝั่งนู้น
ไม่ได้เด็กหรอก
<laughs>
ใช่ไหมพี่น้ำไม่ได้
Victory belongs to us.
เด็ก ผม
We are number one.
นี่นอนเนอะ ฮะ นอนเนอะ ฮะ นอนเนอะ ฮะนี่ตรงนี้นอนเนี่ยตรงนี้ มึงนอนก็ได้
จับทิ้งแล้ว
รับแล้วโอ้โหกูเร็ว